ที่นี่คือความทรงจำคาเฟ่นะครับ ร้านกาแฟสวยๆริมโขงในอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เราเริ่มปั่นจักรยานจากจุดนี้ครับ ไปตามถนนที่คั่นระหว่างผาแต้มด้านบน แล้วก็แม่น้ำโขงด้านล่างนะครับ มองไปไกลๆก็จะเห็นเทือกเขาฝั่งลาว วิวสวยมากๆเลยครับ ถนนเส้นนี้ไปสุดที่หมู่บ้านท่าลงที่อยู่ใต้ผาโศกนะครับ ซึ่งที่หมู่บ้านนี้ก็จะมีเส้นทางที่เดินขึ้นเขาไปถึงตัวผาโศก ระยะทางเพียง 3 กิโลเมตรนะครับ เป้าหมายของเราก็คือเฮือนตามุยที่พักริมโขงที่หมู่บ้านตามุยครับ อากาศดีเย็นสบายช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาบ้างนะครับ ยังเห็นความชุ่มฉ่ำเขียวขจีสองข้างทางครับ ระหว่างทางก็มีที่พักริมโขงหลายที่เลยครับ เราก็ลองเข้าไปสอบถามดูเหมือนกันนะครับ แต่เพื่อนแนะนำเฮือนตะมุย ปั่นไปถึงที่หมายก่อนมืดครับ ค่าที่พักขั้นต่ำแถบนี้จะอยู่ที่ 1,000 บาทต่อคืนนะครับ เราไปคนเดียวเขาเลยลดให้เหลือ 900 บาทครับ คืนนี้เราปั่นจักรยานไปหาซื้อของกินในหมู่บ้าน แล้วก็กลับมานั่งกินที่ห้องนะครับ
ไหนๆก็นะ